สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำให้น้ำที่แบบไม่ค่อยแรงเนี่ยนะทุกคนเนี่ยสายยางเนี่ยมันจะไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าเราไม่บีบให้ ตรงปลายสายยางเนี่ยมันเล็กลง แบบนี้ เห็นไหมครับ ผมจะมาบอกวิธีง่ายๆ ด้วยงบไม่ถึง 10 บาทนะครับ ประมาณ น่าจะละ5 บาท 10 บาทเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ ว่าที่ไหนจะขายราคาเท่าไหร่นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะ ไม่ค่อยแรงถ้าเราไม่บีบ ถ้าเราบีบอย่างนี้มันจะแรง โอเค ผมพยายามที่จะไป มันจะเป็นข้อต่อนะครับ ของสายยางเนี่ย ที่จริงมันจะมีที่เปิดปิด มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นที่เปิดปิดนะทุกคน อันนั้นก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ผมก็จะ ใช้อันนี้นะครับ เพราะว่าอันนั้นก็ ผมหาซื้อไม่ได้นะครับแต่ผมก็จะมีภาพตัวอย่างอยู่ตรงนี้ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะครับ ว่าจะแรงขึ้นแค่ไหน เห็นไหมทุกคน นี่ง่ายๆ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็แรงขึ้นแล้ว จากที่ถ้าเป็นสายยางธรรมดาแค่นี้ พอเราเอาใส่ปุ๊บ นี่ แรงเลย ง่ายๆ ไปไกลมากนะครับนุ่นทุกคนเห็นไหม เอาละครับทุกคนนี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากนะครับ บ้านไหนที่อยากให้ น้ำแรงนะครับ ก็หาซื้อมาใส่นะทุกคนนี่ ง่ายๆ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ